โยกเพชรตาย
มาลองกองแกงกินข้าวเปียก
เด็กก็ อีเบบี้ อะไรแดงน้ำ
อย่าใช้เพชรหลายหูมันเพชรอาจจะใช้เพชรหลาย
โอ้ยอย่างนั้นสิ
เบียร์ละใช้เพชรหลายโพดค่ะ มันบ่เผ็ดเพราะคำลืมกินเพชรนะเบะโตพากิน เอาไปเสร็จแล้วไป เด็กล่อ
เบิดเดี๋ยวต่อ อยากน้ำบะ